สวัสดีค่ะ ก็มาทำอาหารนะคะ วันนี้อยากจะมาทำอาหารให้ดูกันนะคะ วันนี้จะมีเมนูสปาเกตตี้แล้วก็ซุปนะคะ ก็ทำให้ลูกกินเนาะ จริงๆบ้านก็ไม่ได้มีครัวอะไรนะคะ มีแค่ กระทะไฟฟ้าเนาะ ก็สามารถทำได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังต้มเส้นสปาเกตตี้อยู่ นี่ต้มเส้นสปาเกตตี้อยู่นะคะ เดี๋ยวต้มเสร็จก็ใช้กระทะอันเดิมนี่แหละ มาทำนี่ สปาเกตตี้หมูสับนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซุป แล้วก็มีซุปของซุปนี้ของลูกชายของลูกชาย อันนี้ของลูกสาวนะคะ นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง หน้าตาแบบเรา ก็หน้าตาแบบซิ่งนะคะ ก็ไม่มีใครเชื่อเลยว่าทำกับข้าวได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะจ๊ะ รอบที่แล้วทำซูชิไป รอบนี้ทำสปาเกตตี้ เดี๋ยวมาให้ดูหน้าตาอาหารกัน ซอสนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เส้น เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกัน แล้วน่ากินไหมเอ่ย ส่วนอันนี้เป็นซุป